เจมส์จิ ฟุ้งรักโฟมแฮปปี้ มองตาก็รู้ใจเรื่องขอแต่ง เพิ่งกลับมาจากตะลุยหิมะที่ทริปญี่ปุ่นสำหรับพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุ ที่ล่าสุดควงหวานใจสาวโฟมแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวด้วย ล่าสุดเจ้าตัวได้เผยถึงทริปนี้ว่า ไปเที่ยวครั้งนี้มีเวลาไปเที่ยวได้ไม่นาน แค่ เจ็ดถึงแปด วัน ตั้งใจจะไปเล่นสกีอีกครั้ง เขินเป็นสถานที่ที่มีความทรงจำกับแฟนสาว ทำให้ต้องไปทุกปี โชคดีที่ทริปนี้ราบรื่น ไม่มีอุบัติเหตุหรือเจอพายุหิมะ มีแค่หิมะตกหนักเท่านั้น เป็นปกติของการไปเล่นสกีอยู่แล้ว ก่อนจะไปเที่ยวก็มีการคุยกับเพื่อนร่วมทริป เพราะมีข่าวที่ญี่ปุ่นทั้งแผ่นดินไหว อุบัติเหตุเครื่องบิน แต่สุดท้ายก็ต้องไป เพราะจ่ายเงินไปครบหมดแล้ว เรื่องรูปที่ลงเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมา เป็นรูปคู่กับแฟนสาว ยืนมองทะเลที่ริมชายหาด ช่วงพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า จนทำเอาหลายคนลุ้นตัวโก่งว่า ซุ่มขอแต่งงานหรือเปล่า ซึ่งยังไม่ได้มีการคุกเข่าขอแต่งงานวันนั้นไปงานแต่งของเพื่อน พอดีจังหวะนั้นเห็นแสงสวย เลยชวนถ่ายรูปคู่กันแค่นั้น ในอนาคตว่าที่เจ้าสาวก็ต้องเป็นโฟมนี่แหละ ชอบเขาเป็นผู้หญิงเรียบง่าย ยอมรับว่าคุยกันเรื่องแต่งงาน ว่าอยากจะให้ออกมาเป็นยังไง ฝ่ายหญิงชอบแบบเรียบง่าย ไม่ต้องอลังการ ซึ่งตนก็คงตามใจอยู่แล้วเมื่อถึงวันนั้น